ไอสัตว์แม่งตบมันตบเขา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย กูตบบ้างอย่าร้องนะมึงนะ
อ๋อ
โอ้ยโทษโทษมาร์คไอ้จัน
มันอยู่ข้างในได้อยู่ชั้นบนมั้งลี่อ่ะ
โอ้ยใครใช้หมาน่ะตำรวจ
ลื้อไปเลยลื้อไปเลย
หมาแตกหมาแตก
ลื้อให้หมด
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะตายแล้วช่วยยิงหน่อย
เจอรี่ก็คือแดกวิ่งออกขึ้นรถ
ผมแตกว่ะ โหยิงไปเยอะอยู่อ่ะ
โอ้ยโทษโทษ
เกิดมาของเราแน่นอน
บอลเหี้ยเอ้ย
หนึ่งก็แตก
หมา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  หมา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 
ประตูสองสองตัว
เหี้ยเล่นจนกระสุนหมดซะมั้ง ริวริวระวังริวระวัง
โอ้ซ้ายขวา
มีอีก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 
โอ้พี่แตก
ข้างในธนาคารมี
โอ้โหพี่แตกนอกวงอีก
ไปแล้วสวัสดีครับทุกคน
ล่วงเลย
ไปแล้วหนึ่งนะ
นอนนอนหลับสบายละ
อ้าว
ยกก็ได้ไม่เป็นไรถ้าง่วงก็นอนกันเดี๋ยวครับ
นอนกันเถอะ
ใช่พี่มัน
เนื้อบ้านไหนครับผม
มันจะตีห้าแล้วอะประเด็นแล้ว
อืม
โอเคครับฝันดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราสูญเสียกันไปเท่าไหร่แล้วกับการตามล่าไอ้นี่คนเดียวเนี่ย
เสียกระสุนมากกว่า
ผมว่าเราเราเราเลิกเถอะพี่
ไม่เท่าไหร่ครับแสนห้าเท่านั้นเอง
อย่าไปทำเลยพี่
เดี๋ยว เอาเอาไว้เจอกันเอาไว้เจอกัน
พวกพี่เชื่อผมนะยก
ไปไหน
ยกคดีเลยพี่
นอนกันเถอะพวกเรา
พวกพี่พวกพี่เชื่อผมนะยกคดีเถอะ
ไปไหนครับไม่ต้องพิมพ์ยกไม่ต้องพิมพ์ยก
เราเราไม่พิมพ์ยกเราให้มัน
ก็รอให้หมดเวลาไปเอง
โอเคพี่โอ้
เราเราต้องออกให้มันไหม คนอยู่ออกให้มันไหมวะ
ไม่ไม่เดี๋ยวหมดเวลาอ๋อปล่อยมันปล่อยมัน
เออ ว่าแต่ห้องเก็บเสียงก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยไปละ
นี่อะไรเนี่ยติดกัญชาใช่ไหมเนี่ยหมอเนี่ยฮะ ฮะเราอะ
ฮะ
ถามพี่น้ำวันนี้ป้าต้องเก็บเสียง
พี่พี่น้ำห้องเก็บเสียงดีป่ะ
พี่ไม่รู้อ่ะพี่ไม่ได้ร้องอ่ะมันอุดปากพี่อยู่อ่ะ
อะไรอะไรอุด อะไรอุดพี่
ใจคอไม่ค่อยดีเลย
ขนมขนมขนม
อ๋อไม่อยากจะกินเท่าไหร่ไปนอนละ
ฝันดีเนาะ
ฝันดีแล้วจับคนยิงผมได้เฮ้ย พี่เป็นต่อ
มันนี่เว้ย
ยิงกับมันอ่ะ
ที่แรกอ่ะ
เออทีแรกมันจะยิงกับพี่ใช่ไหม
ที่แรกอ่ะจับ
ก็ถ้าพี่มึงคนเดียวมึงก็ยกคดีไปพิมพ์ยกคดีไป
เขาอาจจะเกา ตูดก็ได้นะเนี่ยเขาอาจจะไม่
เออกูจะไปนอนกูหลับไปนอนกัน
เล่นหลายชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงครึ่งแล้วเนี่ย
อาจจะ คันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วคุณมีหลัก
แล้วมึงจะอะไรของมึงนั่นแหละ
ตูดเป็นไร
มันอะตำรวจอะ
ยกคดีไปเลยผมว่าไม่ไหว
ตูดเป็นไรพี่
กูไม่ไหวแล้วเนี่ยจะไปขี้ไปเยี่ยมกินข้าวไม่ได้
ครับมีรูปเดียวเหรอครับหลักฐานเนี่ยเขาชักปืนออกมาทำอะไรครับ
งั้นตำรวจมาขอจี้ตำรวจก่อนทีนึงอะ
ฝันดีครับทุกคน
โจรอยู่เป็นสิบอะ
อ๋อก็คือเขาชักปืนมาแล้วคุณก็ขับหนีออกมาใช่ไหม
นี่นี่กูจะเอาคนนี้ดีกว่า
อ๋อได้ฮะได้
จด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 ปืนลั่น
เฮ้ยยิงยิงตำรวจเลยยิงตำรวจเลยยิงตำรวจเลยยิงเลย
เยอะเยอะเยอะยิงเลย
เอาตำรวจยิงแล้วยิงยิงเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าเดี๋ยวผมขอดูโกโปรนิดนึงก็ได้
เฮ้ยกูแตกเฮ้ย
กูแตกกูแตก
เอ้ยอย่ายิงนะ
ว่าไงหมอ
โอ้ใส่แม็กสามสอง
โอ้ยเหี้ยตำรวจขี้โกงไอ้เหี้ย
โอ้ตำรวจใส่แม็กสามสิบสองนะ
ตำรวจขี้โกงไอ้สัส
แจ้งความจับหมอหมอดูดกัญชา ดีแล้วมีไปให้เขาจับเลยเสียเวลาเขาทำไมล่ะอยากให้จับจังเลยไง
เฮ้ยตกลงยังไงเนี่ยบอลอ่ะทำไมเขาไม่ยกเขาเลยเขายกคดีอ่ะฮะ
อีกสิบสี่นาทีห้าดาวหมดนะ